ทีนี้ถ้าเกิดจะดูเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือพนันออนไลน์ ตอนนี้เยอะมีหลายกลุ่ม ล่าสุดอย่างคุณอัจฉริยะเองก็ไปที่สอทครับบอกอยากจะให้เร่งรัดจัดการมาเก๊า888 แล้วก็ให้ตำรวจไซเบอร์เนี่ยเร่งเกี่ยวข้องกับพวกเว็บพนันด้วย คุณอัจฉริยะบอกถ้าไม่เร่งทำให้เสร็จขีดเส้นตายเลย เดี๋ยวจะมีชื่อตำรวจที่คุณอัจฉริยะมีบอกว่าเป็นคนที่ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ จะไปแขวนประจานหน้าสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะครับ ทีนี้ ทีมข่าวเราก็เลยลองมาไล่เรียง แต่บอกท่านผู้ชมแบบนี้ก่อนนะ อันนี้ไล่เรียงเฉพาะที่มีชื่อไม่ได้บอกว่าผิดจริงหรือเกี่ยวข้องจริงนะครับ แต่ว่าเอาที่ว่าเป็นข่าวเนี่ยตอนนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดูหลายกลุ่มหลายเครือข่ายมาก บางเครือข่ายบอกรู้จักกันบางเครือข่ายบอกอะไรนะอย่างคุณชูวิทย์ใช้คำว่า S M L X L อะไรเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไล่เรียงดูว่ามีอะไรที่เป็นข่าวในตอนนี้ แต่บางอันก็มีการดำเนินการไปแล้วบางอันก็แค่ถูกพาดพิงนะครับ อย่างเครือข่ายตีน้อยอาทิตย์ถูกเพิ่งจะถูกพูดถึงกันไป ก็บอกคนที่เกี่ยวข้องอาจจะมีนายพลตำรวจนะครับ มีตีน้อยเว็บหวยเจษดา แล้วก็มีตีน้อยกับภรรยา ให้ข้อมูลกมธ.คุ้มครองผู้บริโภคเมื่อปี 64 แล้วก็มีการฟอกเงินผ่านแพลตฟอร์มลอตเตอรี่นะครับ เครือข่ายฟลุกชลบุรีอันนี้ก็เพิ่งจะเป็นประเด็นกันนะครับ บอกเป็นนายพลตำรวจฮะแล้วก็มีฟลุกชลบุรีเว็บมาวินเบ็ดเห็นบอกกลุ่มนี้มีทรัพย์สินเป็นหมื่นล้าน แล้วก็ผ่องถ่ายเงินผ่านอสังหาริมทรัพย์กับร้านอาหาร แล้วก็เครือข่ายสารวัตรสัวที่คุณชูวิทย์ออกมาให้ข้อมูลตลอดเนี่ยนะครับ ก็บอกว่ามีนายพลจอจานนะครับ ตอนนี้ตั้งกรรมการสอบอยู่มีสารวัตรสัวก็ยังอยู่ระหว่างการพักผ่อนอยู่ที่ต่างประเทศ มีผู้กองลุกนะฮะดาบมนัสมีเฟยเจ้าของเงิน 50 ล้าน แล้วก็บอกว่าอาจจะมีการฟอกเงินผ่านแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ เครือข่าย พลตำรวจตรี อันนี้ที่มีคนบอกว่าถูกทำร้ายนะครับ แล้วก็เลยขยายเป็นข้อมูลก็บอกว่าสังกัดปราบยาเสพติดเป็นเพื่อนร่วมรุ่นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วย แล้วก็บอกว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังฮะอุ้มทำร้ายวิศวกรนี่ไงวิศวะคนที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับ ผู้ต้องหาที่รุมทำร้าย 5 รายมอบตัวแล้ว ตอนนี้ก็ต้องไปสอบว่าพลตำรวจตรีที่ถูกกล่าวอ้างถึงเนี่ยเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่า อีกเครือข่ายหนึ่งเป็นพันตำรวจเอกสังกัดชลบุรีฮะก็บอกว่าเป็นเครือข่ายเว็บไซต์เปย์จับได้ 6 คนผู้ต้องหานะครับ แล้วก็มีการซัดทอดว่าตำรวจยศพันตำรวจเอกเป็นนายทุน ก็อันนี้เห็นบอกว่าเตรียมขออนุมัติหมายจับ อันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นชื่อที่อยู่ในข่าวเป็นชื่อที่บางคนออกมาแฉบอกออกมาเปิดข้อมูลแต่นะครับท่านผู้ชมฮะ มันเป็นข่าวก็จริงแต่ต้องไปดูด้วยนะว่ามันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือยังมีการจับหรือยังหรือว่ามีข้อมูลจริง ๆ หรือยังหรือตั้งกรรมการสอบ อันนี้ต้องรอดูเพราะว่าความแตกต่างมันจะมีอยู่ในหลายกรณี แต่ว่าอันนี้แหละเรารวบรวมมาให้เพราะว่าบางคนจะงงเอ๊ะเอ้าทำไมวันนี้เห็นชื่อนี้ไปอยู่อันนั้นชื่อนั้นแล้วอันนี้เป็นใครก็ลองแยกดูว่าไอ้ที่เป็นข่าวแต่ละกรณีแต่ละกรณีเนี่ยใครบ้างที่เกี่ยวข้องหรือว่าใครบ้างที่ถูกพาดพิงถึงนะครับ